สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการฟอนต์ยูอยู่กับผมฟอนต์คนเดิมแล้วก็ พัดลมตัวเดิม แล้ววันนี้มาอยู่กันในคอนเทนต์ นี่ข้างหลังนี่เงินเก็บ จากต้นปีเรามาเปิดดูมันที่จริงผมมีแผนว่าจะเอามาเปิดตอนปีใหม่ แต่ทีนี้คือ กลัวว่าไอ้นี่อากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้นกลัวแบงค์แม่งไอ้นี่ราขึ้นผมก็เลยต้อง อย่างที่เห็นอะผมจะเอามา เปิดเอามานับแล้ว พรุ่งนี้ผมจะเอาไอ้เข้าธนาคาร ก็อยากรู้ด้วยว่าไอ้ที่เก็บมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยจนถึงตอนนี้พฤศจิกาพฤศเอ่อพฤศจิกา มันจะได้สักเท่าไหร่ นี่แหละคอนเทนต์วันนี้แหละครับท่านผู้ชม ก็ ทำไมกูถ่ายคลิปทำไมกูไม่เตรียมคำพูดมาไม่เตรียมอะไรพร้อมให้มันดีๆวะ บ่นตัวเอง เฮ้ยเครียด แม่งนึกจะถ่ายก็ถ่ายไม่ได้มีแผนการเลยเลย ก็นั่นแหละก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเงิน ไม่กูต้องกัดปากเลยไปเลย ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมตามนั้นเลย เราจะมานับเงินดูว่าตั้งแต่มกราจนถึงพฤศจิกานี่ มันจะได้สักเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังไอ้นี่เอ่อ นับไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่ยังไม่ได้ คือมาถึงผมอะรวมแบงค์ไว้แต่ยังไม่ได้นับว่ามันตอนนี้ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะ มานับอีกทีก็ตอนที่ พับเสร็จแล้ว ผมจะมา เอาอีกทีตอนที่มันจะมานับอีกทีตอนที่มันเสร็จแล้วว่ารวมๆทั้งหมดที่ได้เท่าไหร่ผมจะได้เอาไปฝากธนาคาร เพราะตอนที่ผมบอกผมกลัวว่าไอ้นี่ แม่งอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวกลัวรามันจะขึ้นก็ต้องรีบ เอามาก่อน แต่มันก็แปลกนะ <laughs> เปิดเปิดมาแบงค์ยังโอเคทุกใบ ก็นั่นแหละเดี๋ยว ผมไป นับก่อนแล้วก็มาถ่ายให้ดูว่ามันจะได้สักกี่บาท เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่นั่งนับเงินมาตั้งนาน <laughs> นั่งนับเงินแบบทวนมาทวนเอ่อสองรอบสามรอบอะก็ดูความเรียบร้อยว่าเงินมัน ขาดเกินปึกหรือขาดหรือเกินอะไรเปล่าเพราะผมนับเป็นปึกๆไง ปึกละปึกละร้อยตอนนี้เอามามัดรวมกันตอนนี้ ผลที่ได้มาก็คือ ทั้งหมดจากเดือนมกราจนถึงเดือนนี้เดือนพฤศจิกา ผมมี เงินอยู่ตรงนี้ในกระปุก สามพันสามร้อยบาทเลข ขี้สองตัวเลย ขี้ขี้หรือคู่อะขี้ดิน่าจะขี้ สามพันสามร้อยบาทมีเอ่อ มีเหลืออยู่ในไอ้กระปุกอีกแปดสิบบาทแต่นั้นเป็นเป็นเศษผม ไม่นับไม่นับร่วมปึกเดี๋ยวผมจะเก็บในนั้นใหม่ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมผมเก็บ ได้จำนวนเงิน สามพันสามร้อย บาทอันนี้คือ เก็บ วันละห้าสิบ สี่สิบ จนยี่สิบ เก็บแบบ เก็บได้แบบ มีคือเก็บอะ คือเหลือจากทำงานอะไรอย่างนี้ก็เก็บใส่กระปุก จะเรียกว่ากระปุกกูนะ ถังคุกกี้นั่นแหละเรียกกระปุกกันแหละเข้าใจง่ายดี เก็บใส่กระปุกวันละห้าสิบสี่สิบแล้วก็ยี่สิบ ก็ผลลัพธ์ก็ได้ตามนี้สามพัน สามพันสามร้อย ก็ ก็ดีดีใจนะที่ทำมาได้ถึงขนาดนี้ที่จริง จุดประสงค์ของการเก็บเงินของผมเนี่ยคือผมอยากจะทดทดลอง กับตัวเองว่าถ้าผมเก็บเงินตั้งแต่ ต้นปียันท้ายปีผมจะได้เงินเท่าไหร่ก็ อันนี้ไม่ยังไม่ทันวาเลย ก็ได้ตามตามที่ผมบอกไป สามพันสามร้อย บาทเงินของผมครั้งนี้คือเอาไว้ใช้ ยามจำเป็นหรือขาดสนอะไรก็ ผมก็จะ มีเงิน สามพันสามร้อย นี้หนุนหลังไว้อยู่แล้วผมก็ เอาพวกนี้ไปไปฝากเสร็จผมก็เก็บใหม่แหละเก็บเข้าธนาคารเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน ก็เก็บเรื่อยๆแหละ <laughs> ก็สรุปก็คือเก็บ เก็บไปอ่ะเก็บเผื่อ ไว้ ตอนไหนเราลำบากแล้วก็สามารถหยิบเงินจากธนาคารส่วนนี้มา มาใช้ได้เพราะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อ โควิดอยู่ครอบครัว ไม่ได้มีฐานะเยอะอะไรคือเราช่วยได้แล้วก็ช่วย ก็นี่แหละผลลัพธ์คือ ไม่เห็นมือ ก็ได้แหละคลิป คลิปนี้ก็คงเป็น ประโยชน์อยู่บ้าง นานๆทีฟอนซีไม่ยังมี มีเอ่อสาระนะ ก็นั่นแหละท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ ทั้งผู้ที่มาทั้งผู้ที่ติดตามและไม่ได้ติดตาม คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคือ คุณมี คุณมีเท่าไหร่คุณก็เก็บเท่านั้นแต่ไม่ได้เก็บเก็บแบบว่าเก็บหลับหูหลับตาเก็บนะคือได้เงินมาปุ๊บเก็บได้เงินมาปุ๊บเก็บคือคุณต้อง ต้องแบ่งเงินให้ให้เป็นอ่ะคือ ส่วนหนึ่งคือใช้อีกส่วนหนึ่งคือเก็บ นะ ไม่ได้แบบว่าวันหนึ่งมีก็ใช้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 ไปเรื่อยๆไม่ต้องเก็บโอ้เรามีแม่หนุนหลังเราขอแม่เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ใช่ครับ ถ้าเราทำงั้นเราจะไปลำบากในอนาคตแน่นอน เก็บเอาไว้ตอนนี้ เราลำบาก ตอนนี้ เราจะ สบายในอนาคต นะ คลิปนี้โคตรเป็นประโยชน์อะ <laughs> แม่งฟอนซียูโคตรเป็นประโยชน์อะโคตรซึ้งใจตัวเองอะ ได้ทำมาได้ถึงขนาดนี้นะ ก็ นั่นแหละครับผู้ชม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปใครมีเพื่อน ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วย <laughs> ฝากบอกต่อๆกันไปเรื่อยๆ เป็นลูกโซ่ไป เพื่อให้กำลังใจของช่องฟอนซียูได้ทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ฟอนซียูไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ